อันดับแรกนะครับ เรามาที่มือถือเราไปที่ตั้งค่านะครับ ไปที่ Wi-Fi นะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมต่อนะครับ Wi-Fi นะฮะ มือถือเรากับตัวกล้อง 70 ไมนะครับ นี่นะครับ เราไปเปิดแล้วเขาปล่อย Hotspot ออกมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ นี่นะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ รหัสก็จะอยู่ตรงหน้าเครื่องแบบนี้นะครับ ให้เราเอานะฮะรหัสหน้าเครื่องนะครับ มากรอกเข้าไปในมือถือเรานะครับ เข้าร่วมนะครับ พอหลังจากเข้าร่วมเสร็จนะครับ เราไปที่แอปนะครับ นี่นะครับ ที่แอปก็จะขึ้นว่าอัปเกรดแบบนี้นะครับ ให้เรากดอัปเกรดเลยนะครับ แนะนำนะครับ เวลาเราจะอัปเกรดนะฮะให้เราสตาร์ทรถทิ้งไว้แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวกล้องของเรานะครับ หลังที่จะอัปเกรดเสร็จปุ๊บก็เป็นซอฟต์แวร์ตัวล่าสุดแล้วนะครับ เราก็เข้าไปที่ตัวกล้องของเราเหมือนเดิมได้นะครับ นี่ครับ เขาจะกลับมาหน้านี้นะครับเรามาดูนะครับอันนี้เราเชื่อมต่อแล้วนะครับ กลับไปที่แอปต่อนะครับ รอสักครู่นะครับ แล้วทีนี้เขาก็จะ
กรุณาคลิกปุ่มยืนยันเพื่อสิ้นสุดการขออนุมัติ
ให้เรากด ยืนยันนะครับ นี่นะครับ ยืนยันเสร็จปุ๊บ ตัวกล้องเราก็กลับมาใช้งานได้แล้วนะครับ แล้วเราก็ไปดูในส่วนของตั้งค่านะครับ นี่นะครับ ก็จะมีเกี่ยวกับนะครับ เดี๋ยวนะ จะอยู่เกี่ยวกับนะครับ มันจะเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ หากของเพื่อนๆทางบ้านนะครับ ที่ใช้อยู่แล้วก็ขึ้นให้อัปเกรดนะครับ แนะนำให้อัปเกรดเลยนะครับ ข้อควรระวังคือเราต้องสตาร์ทรถไว้เพียงเท่านี้นะครับ หลังจากอัปเกรดเสร็จปุ๊บก็ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมครับผม ขอบคุณครับที่รับชม